สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนราศีมังกร ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายในภาพรวมภาพกว้าง ไม่ใช่ดวงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะดูดวงชะตาให้ถูกต้องแม่นยำเลยนั้น ผมแนะนำให้คุณดูดวงเป็นการส่วนตัวกับโหราจารย์หรือหมอดูท่านใดก็ได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนราศีมังกรนั้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการ ในเดือนนี้การงานของคุณดีมากนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และถ้าคุณมีความขยัน มีความตั้งใจ มีการวางแผนทำงานด้วยความรอบคอบ คุณเรียกว่าในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จในการงานมากทีเดียว การงานจะโด่งดังมีชื่อเสียง หยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ ใช้คำนี้ได้เลย แม้ว่างานจะยากสักเพียงใดนะครับ แต่คุณก็จะทำได้ ถึงแม้หน่วยงานหรือองค์กรมีปัญหาเข้ามาก็ตาม แต่คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ แต่คุณต้องใจเย็นเอาไว้สักหน่อย ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ย้ำเลยนะครับ ทุกเรื่องทุกราวจะผ่านได้ด้วยดีครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจนั้นในเดือนนี้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาค่อนข้างมาก เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของธุรกิจ มีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจสูงมาก เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ คุณได้เอาคำทำนายของผมไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิต คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับ ในเดือนนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าคนที่ทำธุรกิจนั้น พยายามสร้างเครือข่ายสร้าง connection ยิ่งมากยิ่งดีครับ แล้วในการที่คุณจะพูดจะคุยการติดต่อประสานงานติดต่อเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ วางแผนให้ดีให้รอบคอบนะครับ แล้วอาจจะต้องมีโปรโมชั่นใหม่ๆกับลูกค้าใหม่ๆอัดใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จธุรกิจขยับขยายตัวนั้นมีสูงมาก สำหรับธุรกิจที่ดีนะครับของชาวราศีมังกรมีหลายตัวทีเดียวครับ หลายคนนั้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวถือว่าดี ธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิง organize ดีครับ ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้า ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารดี ธุรกิจที่ส่งออกก็ถือว่าดีนะครับในเดือนนี้ สำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีของคุณ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเติบโตได้ด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองต้องอาศัยความเพียรสักหน่อย ถ้ามีการสอบมีการแข่งขันคุณประสบความสำเร็จ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ สร้างมิตร อย่าสร้างศัตรู คิดดีพูดดีเอาไว้ก่อน แล้วคุณจะมีคนคอยบอกต่อ คอยช่วยเหลือ คอยเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณ ชัยชนะไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สำหรับคนที่ตกงานนะครับ ที่ต้องการงานทำนั้น ในเดือนนี้มีโอกาสสูงครับที่จะได้งานทำ บางคนนั้นที่ไปสมัครงานหลายๆที่มีโอกาสได้เรียกเข้าทำงาน และมีโอกาสได้เลือกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณ แต่สำหรับคนที่เตรียมตัวจะไปสมัครงานจะไปสอบนะครับ คุณก็เตรียมความรู้เอาไว้ให้พร้อม เตรียมบุคลิกภาพของตัวเองตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมครับ เพราะโอกาสที่จะได้เรียกสมัครเรียกสัมภาษณ์นะครับ เราเรียกเข้าทำงานนั้นมีค่อนข้างสูงทีเดียว ต่อไปเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินบ้าง สำหรับเรื่องการเงินนั้นมาเริ่มต้นกันที่รายรับนะครับ ในเดือนนี้รายรับของคุณมีมากทีเดียว หลายคนทีเดียวนะครับ ที่มีรายรับจากหลายช่องหลายทางเข้ามา บางคนรายรับจากผลประโยชน์จากกำไรจากการลงทุนจากธุรกิจเข้ามาค่อนข้างมาก ยิ่งพูดดีเงินยิ่งเข้าครับ บางคนนั้นมีผลประโยชน์มีเงินปันผลจากการลงทุนช่วงที่ผ่านมาเข้ามาด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ บางคนนั้นที่เป็นนายหน้าค้าขายพวกอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้เงินเข้ามา เงินเข้าหลายช่องหลายทางจริงๆครับ เหมือนที่นำเรียนไปแล้วนะครับ บางคนนั้นยังได้ผลประโยชน์จากการลงทุน ผลกำไรจากการค้าการขายเข้ามามากขึ้นด้วย บางคนที่ถูกหยิบยืมเงินไปมีโอกาสได้เงินคืนครับ และคนที่ไปติดต่อสถาบันการเงินนั้น คุณจะได้รับการอนุมัติ เพราะฉะนั้นเตรียมหลักฐานให้พร้อม สำหรับรายจ่ายของคุณนั้นในเดือนนี้นะครับ ก็มีช่องทางให้เงินออกอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ ทั้งจาก หนี้สินเดิม ทั้งจากรายจ่ายเนื่องจากบริวารของคุณ รายจ่ายเนื่องจากทรัพย์สินสูญหายหรือเสียหายก็มีเข้ามาในช่วงนี้ด้วย แต่ผมเชื่อว่าคุณบริหารจัดการได้ลงตัวครับ อย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่างเดียวนะครับ และจะผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้าง เรื่องความรักนั้นเรามาเริ่มจากคนโสดเลยนะครับ สำหรับคนที่โสดอยู่ชาวมังกร คุณมีโอกาสดีๆครับ มีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ด้วย แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วมาก บางคนนั้นพบรักกับคนใกล้ตัว พบรักกับคนที่เคยรู้จัก หรืออาจจะมีพบรัก เพราะมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำให้ได้มาพบมาเจอกัน แล้วคนคนนั้นนะครับ เป็นคนที่เรียกว่าตรงสเปค ถูกอกถูกใจคุณมากทีเดียว สามารถยกระดับความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณถือว่าโชคดีเรื่องความรักในช่วงนี้ แต่ ก็อย่าลืมนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะโชคดีไปหมดที่จะได้ตามที่ตัวเองต้องการหมด อาจจะมีบ้างบางคนนะครับ ที่อาจจะไปเจอเข้ากับคนไม่จริงใจด้วย เพราะฉะนั้นผมต้องเตือนเอาไว้นะครับว่าถ้าพบถ้าเจอใครถูกอกถูกใจ เช็คก่อน ว่าเขากับคุณไปกันได้หรือไม่ เขาจริงใจหรือเปล่า และที่สำคัญต้องดูด้วยนะครับว่าปัจจุบันนี้เขาโสดอยู่หรือไม่ เรื่องนี้สำคัญมาก ต่อไปมาดูกันต่อสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในเดือนนี้ความรักพัฒนาเร็วครับ ความรักดี มองตาก็รู้ใจ มองตาก็เข้าใจ พูดจาภาษาดอกไม้ มีการ ดูแลช่วยเหลือเทคแคร์กันดี และมีการพูดคุย ตกลงปรงใจใช้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน บางคู่วางแผนที่จะแต่งงานกันด้วย ก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องมงคลมากสำหรับชีวิตคนเรา ต่อไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้หลายคู่ทีเดียวที่มีข่าวดีเข้ามา มีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลาน ได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัว แล้วทำให้คุณมีความสุขมากทีเดียวนะครับ คุณกับคนรักต่างก็ดูแลสนอกสนใจกันปรึกษาหารือช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดีมากนะครับ หลายคู่ทีเดียวที่มีการวางแผนอนาคต เตรียมซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติม บางคู่นะครับก็ชวนกันไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ ถือว่าช่วงนี้ความรักหวานความรักดีครับ มีโอกาสส่งเสริมสนับสนุนกันดีมาก สำหรับเรื่องสุขภาพนะครับ ในเดือนนี้นั้นคุณสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ แต่ ใช้ชีวิตต้องไม่ประมาท เพราะมีโอกาสที่อาจจะประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือเจ็บป่วยเล็กน้อยได้อยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้ว คุณค่อยส่งชื่อสกุล วันเดือน ปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วย เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีการเงินที่ดีพร้อมมีเงินไหลเข้ามามากมายมหาศาล มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อยู่ในขั้นเศรษฐี มีความรักที่เข้มแข็งสมบูรณ์แบบรู้อกรู้ใจ เข้าอกเข้าใจดูแลกันเป็นอย่างดี ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีพร้อม สามารถเอาชนะทุกปัญหาทุกอุปสรรคทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดี และอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ